วันนี้มาเปิดโพยบิวผิว glass skin สวยฉ่ำสไตล์เกาหลีโพยตัวที่
เปิด
หนึ่ง เป็นเซรั่มจาก VIOCELL ค่ะ ตัวนี้ชื่อว่า Brightening and Smoothing Booster Serum เก๋ของตัวนี้คือเขาเป็นสารสกัดจากผักผลไม้สีม่วงเข้ม
ความ
เก้า ชนิดให้ผิวหน้าเรียบเนียนรูขุมขนกระชับ
ช่วย
ปรับผิวให้สว่างสดใสฝ้ากระและดูจางลง แถมยังช่วยคืนความอ่อนเยาว์และลดริ้วรอยแห่งวัยสารสกัดธรรมชาติกว่า
ซึ่ง
เก้า ชนิดที่พูดมาก็คือมาจาก สี่ ประเทศต้นกำเนิดที่ดีที่สุดทั้งเกาหลี ญี่ปุ่น อเมริการวมถึงประเทศไทยซึ่งน้องเซรั่มตัวนี้คือใช้ง่ายมากค่ะ
ซึ่ง
สามารถใช้ได้เลยเช้าเย็น แล้วก็สามารถแต่งหน้าทับได้ด้วยล็อกผิวเป๊ะปังตลอดทั้งวันตกเย็นมาเมคอัพไม่มีหลุดเลย
คือ
ผลลัพธ์ส่วนตัวรู้สึกว่าหน้ากริบขึ้นรูขุมขนดีขึ้นเยอะเลยจึ้งมาก
และโพยอีก
ตัวหนึ่งคือ VIOCELL Multi Antioxidant Sleeping Mask ตัวนี้เป็น Sleeping Mask สูตรเข้มข้นอุดมด้วยสารสกัดจากผักและผลไม้สีม่วงเข้มข้น เก้า ชนิด และมี Antioxidant สูงกว่าวิตามินซีถึง สอง เท่า มาพร้อมกับเนื้อเจลสูตรเฉพาะด้วยนวัตกรรม Bio Coating สาม กลไกพิเศษช่วยทั้งเคลือบผลัดและบำรุงนี้จึงจะช่วยทำให้หน้าดูอิ่มฟูชุ่มชื้นลดริ้วรอยฝ้ากระดูจางลง
ตัว
แล้วก็หน้าสดใสอย่างเป็นธรรมชาติแนะนำให้ใช้คู่กันเพื่อประสิทธิภาพที่เหนือกว่าล็อกผิวอ่อนเยาว์
แนะ
ยี่สิบสี่ ชั่วโมง